สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำงานของเครื่องยนต์ ซึ่ง เราจะเรียนรู้ถึงการจุดระเบิดโดยตรง หรือการจุดระเบิดด้วยห้องเผาไหม้ช่วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะยกตัวอย่างเช่น รถที่มีห้องเผาไหม้นะครับ ในการจุดระเบิดของรถที่มี หัวเผาหรือว่า หัวฉีดแบบเดือย เช่นเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าหัวฉีดแบบเดือย จะมีห้องเผาไหม้ช่วย ซึ่งห้องเผาไหม้ก็จะเกิดจาก หัวเผานะครับ ก็จะเกิดจากแห้งหัวเผา หัวเผาตัวนี้นะครับก็จะมาจากรีเลย์กล่อง นะครับ เราเปิดสวิตช์ on เราเปิดสวิตช์ on นะครับ ไฟก็จะลงมาที่ หัวเผา ผ่านรีเลย์ก่อนนะครับ รีเลย์ก็จะส่งมาที่หัวเผา หัวเผาก็จะเกิดความร้อน หัวฉีด ซึ่งหัวเผากับหัวฉีดจะอยู่ตำแหน่งใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งจะอยู่ตำแหน่งใกล้ๆกัน และ หัวฉีดนั้นในเมื่อเราเผาหัว หรือว่าหัวเผาร้อน ไฟหัวเผาดับนะ เราสตาร์ทชึ่งทีเดียวนะครับ ถ้าสังเกตดูว่าถ้าหัวเผาเสีย จะสตาร์ทยากนะครับ จะสตาร์ทยาก ถ้าไม่งั้นก็เช็คที่หัวฉีดว่ารั่วไหมเช็คหัวเผาด้วยนะครับเช็คปั๊มเช็คอะไรดีๆหลักการการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ หลักการทำงานของเครื่องยนต์ หัวลูกสูบ จะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลง การจุดระเบิดจะมี วาล์วปิดเปิดไอดีไอเสียนะครับ ตำแหน่งที่หัวลูกสูบจุดระเบิดนั่นก็คือ ลูกสูบ ขึ้นสุดนะครับ วาล์วไอดีไอเสียปิด พอจุดระเบิดเสร็จปุ๊บ มันก็จะผลักลงมาเราก็ วาล์วไอดีก็จะเปิดนะครับ แล้วก็ผลักขึ้น แล้วก็ผลักขึ้นเปิดไอเสียนะครับไอดีปิด นี่คือหลักการของการทำงานของเครื่องยนต์ ซึ่ง ห้องที่มีห้องเผาไหม้ช่วยเนี่ยก็จะเสียเวลาบางทีอาจจะเสียเวลาเรา เผาหัวหรือว่า สตาร์ทยากในหน้าหนาวหรือว่าหัวฉีดมีปัญหานะครับ ถ้าหัวเผาหัวใดหัวหนึ่ง เสียไปเนี่ยก็จะ ติดยากนิดนึง อาจจะติดยากนิดนึงแต่ว่าก็ติดนะครับ เผาหัวถ้ารถตระกูลฟอร์ดจะเผาเร็วนะครับจะไฟดับเร็ว พวก ตระกูลโตโยต้า ฮีโร่ไมตี้เนี่ย ก็จะเผาช้านะครับ เพราะว่า หัวเผา ต้องการความร้อนที่สุด ถึงแดงนะครับหัวเผาแดงปุ๊บ หัวฉีดฉีดลงมา ลูกสูบก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเพราะการจุดระเบิด ที่สมบูรณ์ควันก็จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าหน้าร้อน เราไม่เผาหัว กับหน้าหนาวที่เราไม่เผาหัวหน้าร้อนติดนะครับหน้าหนาวก็ ติดอาจจะติดยากนะครับ การจุดระเบิดรถเนี่ย เราต้องรู้ว่าเครื่องหลวมหรือไม่หลวมนะครับ ในหัวลูกสูบก็จะมี แหวนนะครับแหวน ในหัวลูกสูบก็จะมีแหวนกำลังอัดแหวนกวดน้ำมันนะครับ ซึ่งก็จะมีแหวน ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสอง อันนะครับแหวนกำลังอัด ก็หลักการฟิตเครื่องก็ ทำให้แหวน เรียงที่ศูนย์หรือ วิศวกรเขากำหนดมานะครับ ซึ่งถ้าเรียงไม่เป็นหรือเรียงมั่วๆนะครับ รถของคุณอาจจะกำลังตกเครื่องสั่นเร่งไม่ขึ้น ไม่งั้นก็กินน้ำมันเครื่องจนชาร์ปละลายพังอีกนะครับ ก็ หลักการการสตาร์ทเครื่อง แล้วก็บางทีถ้า common rail ก็จะสตาร์ทได้เลยนะครับถ้าเป็นปั๊มสายก็จะ บางคันก็อย่างเช่น TFR ก็จะเป็นปั๊มสายแต่ว่าฉีด หลักการฉีดของ TFR นั้นก็จะ ฉีดเข้าหัวลูกสูบโดยตรงนะครับ ซึ่งจะเกิดการเสียงดังจากเคกของหัวลูกสูบนะครับ หัวลูกสูบ จะมีของแท้และของเทียมนะครับ ระวังไว้ด้วยการฟิตเครื่องหรือการโอเวอร์ฮอลเครื่อง สำหรับมือใหม่นะครับ การสตาร์ทเครื่องในบางทีถ้ารถ มีน้ำมันที่ไม่ดี ควันก็ จะดำแล้วก็จะทำให้หัวฉีดตัน ถังน้ำมันสกปรกกองโซล่านะครับ ตันเร็วรถเร่งไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งสังเกตได้ที่สีของน้ำมันนะครับ เอาของสีของน้ำมันปั๊มใหญ่ๆแล้วก็เอาของแบบ ไม่ได้ยี่ห้อลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ การฉีดเนี่ย ถ้าหัวฉีดนะครับ ถ้าหัวฉีดมีปัญหาในเรื่องของปลายนี่คือปลายหัวฉีดนะครับ จะดำๆหน่อยนี่คือปลายของหัวฉีด ตรงนี้นะครับ นี่คือปลายของหัวฉีด ซึ่งปลายของหัวฉีดนั้น ถ้าเราดูดีๆก็จะมีปลายนะครับแหลมๆเห็นไหมครับนี่ แหลมๆแหลมๆถ้ามันฉีดไม่ดี รถก็จะเกิดควันนะครับควันดำหรือเผาไหม้ไม่ดี ข้างในก็จะมีสปริงนะครับจะมีสปริงปิดเปิดน้ำมัน นี่มันเสียแล้วนะครับเสียแล้วช่างอ้วน ก็เลยเอาออกมา การทำงานที่เต็มระบบ เดี๋ยวเรา มาดู การจุดระเบิดของเครื่องยนต์ที่ฉีดเข้าหัวลูกสูบโดยตรงเลยนะครับ มันหัวลูกสูบก็จะแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็จะมีวง ซึ่งนี่คือการผลักจุดระเบิดนะครับ เอาเดี๋ยว เรามาดูการจุดระเบิดของหัวฉีดแบบ ฉีดเข้าหัวลูกสูบโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการฉีด น้ำมันเข้าหัวลูกสูบโดยตรงเลยนะครับ การฉีดน้ำมันเข้าหัวลูกสูบโดยตรงก็จะเกิดเสียงดังเช่นตระกูลพวก Isuzu นะครับ TFR ก็จะเกิดเสียงเคก ที่จริงแล้วจะไม่มาจากเสียงของเฟืองนะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เสียงของเฟือง เสียงการจุดระเบิดนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าหัวลูกสูบของ TFR นั้นจะมีหลุมแล้วก็มีปลายแหลมๆขึ้นมานะครับ แหวนกำลังอัดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมาจากปั๊ม นี้มาจากปั๊มเชื้อเพลิงนะครับเปิดปั๊มเชื้อเพลิงโดยตรงเลย ซึ่งจะฉีดเข้าหัวลูกสูบโดยตรง หลักการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับแบบเดือยแต่ว่าการฉีดเข้าหัวลูกสูบโดยตรงนี่ก็จะ ก็จะเกิดผลเสีย นิดหน่อยนะครับ ในการเสียงดัง เกิดผลเสียแค่เสียงดังนะครับ อย่างอื่นก็ตามที่ศูนย์เขาผลิตมานะครับ การฉีดเข้าหัวลูกสูบโดยตรง การจุดระเบิดก็จะ ง่ายกว่าการแบบ มีห้องเผาไหม้นะครับ แต่ว่าเสียงก็จะแลกกลับมาเสียงเคกนะครับ ไอ้พวกแบบ มี บอกว่า มันมาจากเฟืองไม่ใช่นะครับ มาจากการจุดระเบิดโดยตรงเลย ปั๊มดีเซลเนี่ย ก็จะส่งน้ำมันมานะครับ ก็จะส่งลายน้ำมันมา มาหาหัวฉีด หัวฉีดก็จะฉีด เข้าหัวลูกสูบโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งจะฉีดเข้าตรงนี้นะครับ จุดตรงกลาง มันก็จะเกิดการเสียงดัง จะเกิดการเสียงดัง การเปิดไอดีไอเสียก็เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ เหมือนกันทุกรุ่น เพียงแต่ว่า ปั๊มดีเซลเนี่ย แบบปั๊มสายนะครับ อันนี้คือปั๊มสาย ปั๊มสายทั้งนั้นนะครับที่ผมพูดมาให้ดู ปั๊มสาย ถ้าควันดำนะครับ ถ้าเช็คหัวฉีดแล้วไม่เป็นอะไร แล้วก็ เช็คแหวนหัวฉีดลองหัวฉีดแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เช็คดูว่าเครื่องหลวมไหม ถ้า โอเวอร์ฮอลมาใหม่ก็ไม่หลวมก็ใช้ได้ มันก็จะปรับสกรูปั๊มตูดปั๊มได้นะครับ แล้วก็เร่งเครื่อง เร่ง เครื่องดูว่าดำไหม ก็มีแค่นี้นะครับ การที่ โอเวอร์ฮอลเครื่องได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ